โอ้โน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 ท่านผู้ชมเอ้ยหวยลาวพัฒนา งามแท้ สีเหลือม ก็เป็นแบบว่าเวล ตอนนั้นไปอุดร เพื่อนหล่อพระนะคะท่านผู้ชม อันนี้จากทองนะนี่ ทอง แล้วก็ ทองนั่นนี่ทองแท้นะอะไรนะที่เขาตะกั่วและทองทองเขาบอกว่าทอง เอามาไว้เป็นเอียงก่อนสิริมงคล อ่ะหวยลาวนะคะหวยลาว ฝันจำบ่ได้มีแต่ฝันฝันฝันตอนนั้นแหละ จะมาจับนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี บอกว่าจับน้อยจับหน่อยนะคะจับหน่อย ก็เลยจิมาจับนะคะ แล้วก็มาย้ำนะคะให้ไปดูสูตรคุณยายด้วยนะ สูตรคุณยายนะคะท่านผู้ชมแอดก็ชอบกับคุณยายอยู่นะ แอดชอบอ่าอะไรนะห้าหกสี่สี่เนาะที่แอดพูดไว้เนาะ หนึ่งก็ระวังห้าหนึ่งนะคะหนึ่งให้ระวังห้าหนึ่งด้วยนะคะ เอ่อ ของคุณยายนี่ถ้าใครทุนเยอะก็ตามเลยนะ อ่ะที่แอดชอบนะมีห้าหก สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สี่เดี๋ยวเขียนออกมา อันนี้ที่แอดชอบนะแล้วก็แอดจะดึงออกมาใส่ของตัวเองด้วยห้าหก สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็สี่สี่นะทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าแอดชอบเลขเบิ้ลนะอันนี้ก็คือของคุณยายแล้วมาสังเกตดีๆนะว่า เอ่อสี่ศูนย์นี่เราก็ชนกันนะแต่ว่าหนึ่งแอดไปไหนอ่ะไม่มีนะแล้วก็สี่สี่นี่แอดชอบเบิ้ลอยู่แล้วนะคะแอดไล่ให้เลยนะคะแต่ว่าให้เน้นๆเลยนะเบิ้ลนี่สองชุดนี้นะห้าห้าแล้วก็สี่สี่ เจาะเน้นนะคะเจาะเน้นแล้วก็ใครที่ชอบศูนย์นะใครชอบหลักสี่นะก็จะมีสี่ห้าเนาะเดี๋ยวจับตามหลักถ้าตามหลักก็จะมีอยู่สี่ชุด นะคะคือบอกเร็วแท้ เออฟ้าวๆนะคะฟ้าวไปเอาผัก <laughs> ซื้อซื้อผักกับเพื่อนไปนะคะว่าจะไปเอาเนาะ เอ่อก็มีห้าสี่ห้าเก้าตัวเดิมห้าศูนย์แล้วก็ห้าสองแต่แอดชอบสุดๆคือก็จะประมาณนี้ขอเพิ่มมาอีกตัวหน่อย อ่ะถ้าไม่เบิ้ลก็หาบนะคะ สังเกตว่าให้ระวังนะ ถ้าเกิดว่าห้าศูนย์ห้าหรือว่าสี่ศูนย์สี่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์นะคะ ลองเอาไปวิเคราะห์ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าไม่เบิ้ลก็หาบนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ประมาณนี้นะ แต่แอดทำสูตรไปแล้ว แอดฝันฝันเห็นคนตายนะท่านผู้ชม เมื่อคืนมันมันจะฝันเห็นคนตาย ฝันเห็น ไม่ฝันเห็นเป็นตัวเลข ตัวเลขมีแค่ตัวนี้นะคะ ตัวเลขอ่ะมีแค่ตัวนี้ ที่ฝันอ่ะ อ่ะใครชอบไหม คอมเมนต์มาได้นะคะ บางท่านก็เข้ามาชมนะ ตอนนี้ก็เริ่มมี เอฟ ซี เข้ามาชมแอดเยอะอยู่นะ ท่านผู้ชมนะ แต่ว่าเด่นนะคะ เด่นของเรา ค่อยเขียนเด่นไหมลุงงวดนี้ ไม่ได้เขียนเนาะ โอ้ย ไม่ใช่อะไรหรอก บางท่านก็ รูดปื๊ดอะ เด่นห้านะคะ อ่ะ เด่นรูดวิ่งนะ ตัวรองของแอดหน่อย แอดชอบศูนย์นะ ถ้าเป็นตัวรองแต่ว่าศูนย์มาอยู่ฐาน แต่ว่าที่หลักๆก็คือตัวนี้มา ตัวนี้มา แล้วก็ตัวนี้มา ไปดูย้อนหลังนะคะ สามตัวนี่ มาตลอดนะคะ สามตัว สามเสียนของแอดนี่ ลองเข้าไปดูนะคะ ส่วนมากก็มาสองตัว ไม่ไม่มีหลุดนะ สามตัวนี่มาตลอดนะ ให้ไปดูย้อนหลังนะคะ สรุปของของแอดวันนี้ก็นี่แหละ ก็มาเพิ่มขึ้น สี่ศูนย์ แล้วก็มาจับชุดให้นะคะ ใส่ละ จับใส่ใส่ละ เอ่อ ทาบมุนอุยปุยก็ไม่ใช่แอดเรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของยายที่แอดชอบแล้วแอดดึงออกมานะคะ ที่แอดดึงออกมา ที่มีชนกันก็จะมีห้าหกสี่ศูนย์แล้วก็สี่สี่ สี่ศูนย์ในแอดไม่ได้จับ อ่า ไม่ใช่อะไร มันจะเต็มอ่ะ ท่านผู้ชม อ่า สี่ก็จะมีสี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง นะคะ โอ้ย จะเขียนใส่ๆเนาะ หลักสี่นะ เอาอย่างนี้ ใครชอบหลักสี่ก็จะมีสี่ สี่ห้า สี่ห้าก็จะชนแล้วนี่ไง ไป ไปวิเคราะห์ใส่กันนะ ไม่หลายชุดนะ สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่สอง แล้วก็สี่เก้าเนาะ อันนี้คือจับ เพราะว่ามีบางท่านบอกว่า เออจับหน่อย เก้าก็จะมี เดี๋ยวนะ เก้าห้า เก้าห้าก็ชนอยู่แล้ว เก้าสี่ก็จะชนอยู่แล้ว เก้าศูนย์ อ่ะ แล้วก็เก้าสอง ถ้าหลักเก้า ใครที่ชอบเก้านะ เอาตามความชอบของตัวเองนะคะ ท่านผู้ชม เอาตามความชอบของตัวเอง ถ้าไม่เอาตามความชอบของตัวเอง ท่านไปดู สิบเซียน ห้าเซียนหกเซียนเจ็ดเซียนหรือว่ากี่เซียน นะคะกี่อาจารย์นะคะ ท่านจะไปตามหมดทุกตัวไม่ได้นะคะท่านผู้ชมคะ แล้วเลยเด้อืม นะ จริงเงินทองก็หายากนะ เศรษฐกิจเออจะว่ายังไงล่ะเนาะ ก็เราก็พึ่งพานี่แหละ พึ่งพาเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นความเชื่อเนาะ อ่าแล้วก็สวดมนต์เยอะๆนะคะสวดมนต์เยอะๆนะใครที่สวดไม่ค่อยได้ก็อิอิติปิโสสั้นๆก็ได้นะคะอิติปิโสหรือว่าอ่า หรือว่าคาถามหาจักรพรรดินะคะคงทุกท่านคงได้เคยได้ยินแล้วก็ เอ่อ อะไรอีกอ่ะ นี่แหละสองสองบทนี้นะคะสองบทนี้เนาะ อ่ะก็ เพื่อ ช่วยๆกันหลายๆทางเนาะจะได้ดีขึ้นนะคะชีวิตนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะมีทุกข์เยอะๆ เอ่อถ้าใครทุกข์เยอะๆก็ ถ้ามีทุกข์แล้วนั่งสมาธินี่ก็ก็จะไม่ค่อยได้นะทุกคน จะให้ทำยังไงดีล่ะ เอา เขาทำมาทำโมงเนี่ยแบบที่นี่โอ้เนาะเออ อ่ะ ก็ทำใจดีๆนะทำใจสงบสงบเนาะ อืม อ่ะ ชัดไหมคะชัดไหมคะถ้าไม่เบิ้ลก็หาบนะหาบของแอดก็มีห้าศูนย์ห้า สี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์นะคะประมาณนี้ยาวเลยเพราะว่าความชอบของแอดเองนะคะท่านผู้ชม แต่เน้นๆของแอดก็นี่แหละห้าชุดของแอดนี่ ของคุณยายก็จะมีเพิ่มมาก็คือตัวนี้นะคะหนึ่งห้านะคะเอ่อเมื่อเช้านี้รดน้ำต้นไม้ ถ้างูตัวนี้มานะ งูงูงูพระอินทร์นะคะจะเป็นลายสีเขียวแล้วก็มีสีดำเนาะจะเป็นลายลายสีเขียวแล้วก็สีดำ แอดแอดเรียกเรียกเพื่อนว่างูพระอินทร์นะ ถ้าเป็นงูเขียวหางไหมนะก็อันตรายนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นงู งูงูเขียวแล้วก็จะมีลายสีดำน่ะเป็นลายดำเขียวอ่ะเออเป็นลายเขาเรียกกัน เออจะไม่ค่อยจะไม่อันตรายนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอท่านนะคะตามจริงแล้วน่ะจะมีโชคนะ จริง อาโค้งสุดท้ายของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็นสูตรคุณยายนะคะเผื่อใครรูดปื๊ดรูดปื๊ดเนาะเมื่อกี้ก็ไปทางธรรมมาแล้วตอนนี้ก็มาทาง อ่า แนวทางนะคะแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะคะท่านผู้ชมก็อ่ะขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะก็จะมี เอฟ ซี บางท่านนะแนะนำมาด้วยนะโอ้ศูนย์อะไรแบบนี้นะคะแบบนี้ก็ดีนะคะท่านผู้ชมแบบว่า เอ่อหรือว่ามีความฝันนะคะก็เอามาเล่าเลยได้นะช่องแอดเรนะคะหรือว่ามีแอดเอ่อ ไม่ว่าเป็น เอฟ ซี แอดมินมาคอมเมนต์มาอะไรกันได้นะแชร์แบบ แนวทางเนาะได้นะ อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะโค้งสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะ อ่าบางท่านก็จะเข้ามาโอ้คือมุนอุ่ยปุยแท้ แบบว่าไม่ได้ฟังนะ มาเจอแบบอืมคือมุนอุ่ยปุยแท้อย่างกับประมาณนี้นะคะก็อ่ะ มาเจอตัวเลขนะคะบางท่านก็โอ้ถูกใจ สี่ศูนย์ สี่สี่อะไรแบบนี้ก็อ่ะก็จะมีโชคก็ทั้งหมดทั้งปวงก็บุญดวงของท่านเองนั่นแหละเนาะ อ่ะเด่นของแอดนะคะ ตัวรองให้หน่อยวันนี้ เพราะว่าทำทำสูตรไว้แล้วฝันเห็นคนตายเห็นไหมตอนนั้นที่เราทำสูตรไว้เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าตัวไหนจะมานะคะ อ่ะก็ ตัวนี้คือฝันฝันคือ หวยลาววันศุกร์ออกเนาะแล้วก็คืนวันศุกร์หรือว่าอะไรอ่ะฝันเลยตัวนี้นะ แล้วก็ฝันเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คาดเดานะคะทั้งหมดทั้งปวงนี่คือแบบเดาเอานะนี่ เดาเอาว่าจะมานะคะท่านผู้ชม มาเราก็โชคดีไปเนาะถ้าไม่มาเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม เดาเอานะนี่อ่ะหวยเดาเอา เออเดาจากสูตรนี่แหละ สูตรคาดว่าจะมานะคะ อ่ะ ก็ไปวิเคราะห์ดูนะคะขอบพระคุณมากๆเนาะใครที่มาชมช่องแอดเลนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะ